ดเพิ่นสิบ่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะตอน กลางเว้นกะกลางวันเนาะค่ะ ฮ้อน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 แห้งเนาะค่ะเนาะค่ะฮ้อนจะบ่อยากเฮ็ดอีหยัง สวัสดีจ้า ค่ะมื้อนี้ค่ะมาพบกับช่องเพอร์เซียน Homdin Channel เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ยายกับหลานอ่ะยายกับหลานมาจังไดเนาะก่อนสิไปเบิ่งนี่
มาห่อบักชีดา มาว่าบักชีดา
มาหยังก่อนสิไปเบิ่ง
ปลาฝรั่ง
โอ้มาบักซิดา บักซิดาคือบักฝรั่ง เหมือนกันนะจ้าไป ยายกับหลานเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิพากันมามัดบักฝรั่งหรือบักซีดาด้วยจ้ะ
หน่วยเต็มเลย หน่วยเล็ก
หน่วยเล็กอ้าว นี่ค่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศอันเนี้ย น้ำบกใหม่ก่อนนี่ค่ะน้ำบกกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บกจากสวนเฮานี่ค่ะแห้งอีนี้เลยค่ะประเทศนี้ นี่ค่ะ ที่เคยน้ำเต็มเนาะค่ะเนาะ
แต่มีผักบุ้ง
นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆสวนเฮาตอนแรงๆเนาะค่ะเนาะแดดลมลมตกเลยจ้ะเนาะนี่ค่ะ เมื่อก่อนน้ำอยู่ในนี่ก็สิเต็มเลยเฮ็ดหยังบ่ได้นี่ค่ะน้ำบกแล้วเฮาก็สิได้ปลูก ของกินเนาะค่ะเนาะทั่วๆไปเนาะจ้ะนี่ค่ะ
รู้ไหมแต่ก่อนเราปลูกตรงนี้อะไร
จ้ะอีหยังก่อนน้องกินเต็ม
รู้ไหมแต่ก่อนตรงนี้เราปลูกอะไร
ปลูกบักอึ หรือว่าบอกอ้าวจ้า นี่อ้าวบักเต็มเต็มคือเต็มมาหยังต่อจ้ะ
อ้าวก็แต่ก่อนแล้วปลูกตรงนี้บักแตง บักแตงโม
แตงโมบักฟักทองหรือบักอื้อแม่นบ่ จ้ะพอดีน้ำเฮากับบ้านได้บกเนาะค่ะนี่ก็บกแล้วเดี๋ยวน้องกินเต็มจะมาปลูกกับยายแม่นบ่จ้ะ
ตอนนั้น มีพี่จอยพี่ปอ
ใครอีก
ทำ
ช่วยกันปลูกใช่ไหมล่ะ
ตัน แล้วอะไรก่อนเสื้อประตัน
ไหน อ๋อหญ้าปะตาไปเก็บหญ้าให้โตโตลุงบัตตาหญ้าให้โตโต นะ ยายเพิ่นก็มัดอยู่หั่นนะคะ <coughs> เนาะค่ะเนาะ
อ่ะแล้วอันนี้ความ อะไรเนี่ยยาย
<laughs> คู่ใหญ่ คู่ใส่กระดาษเนาะค่ะเนาะมามัด บอกฝรั่งหรือบอกสีดาน้องกินเต็มมาคุยหยัง ช่วยยายดูว่ามีตรงไหนอีก
ไม่มีอะไร
ยายจะได้มัด
เป็นหน่วยเดียว
ค่ะ
เป็นหน่วยเดียว
น้องกินเต็มเพิ่นกะวันหยุดเนาะค่ะเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็ต้องมาอยู่สวนเนาะค่ะ
น้ำตรงนี้
หลังจากเอายา ให้โตโต้กิน ค่ะกะ
กระดาษ
เข้าสวนกันเนาะค่ะเนาะตอนแรงๆนี่ค่ะค่ำๆเพราะว่า แดดเพิ่นสิบ่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะตอน กลางเว้นกะกลางวันเนาะค่ะ ฮ้อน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 แห้งเนาะค่ะเนาะค่ะฮ้อนจะบ่อยากเฮ็ดอิหยังเฮ็ดหยังก็ยากเฮ็ดหยังก็บ่ได้มันฮ้อน
รู้ไหม ตอนเวลาร้อนรู้ไหมตอนเวลาร้อนหนูทำอะไร
เนาะยายเนาะ ทำอะไรจ๊ะ
ก็นอนนะสิ
<laughs> น้องกินเต็มกวนที่เลยน้องกินเต็มบอกกวนเวลามันร้อนทำอะไรก็นอนนะสิน้องกินเต็มว่ะ ในนอนเว้นเสยเตยเว้ยเลยน้องกินเต็มนี่เนาะ
นอนรู้สึกเย็นเลยอะ
จ้ะ นี่ค่ะ โอ้ยก็มันก็เย็นแล้วเนาะค่ะเนาะแดด ก็
ก่อนจะมาเนี่ย
เบิดแล้วเนาะจ้ะแดดก็ค่ำแล้วก็เย็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ
แล้วก่อนจะมา ถ่ายคลิป
น้องกิ๊บเต็มว่าก่อนสิมาถ่ายคลิปเจออย่าง
งู
เจองู
นะ
งูน้ำเขาเรียกงูเต่างูปลา
เห็นแล้ว
มันมาแอบกินปลาเราหรือเปล่า
แต่หัวมันเป็นวงกลม
เหรอ
แล้วก็ตั้งขึ้นมาเป็นบุก
เหรอ
ปลางู
อู้ มันแอบกินปลาเราหมดแล้วมั้ง
แอบกินอะไรปลาขึ้นมาเต็มเลย
เหรอ
ปลาขึ้นมา แต่ รู้ไหมงูทำยังไง
ทำยังไงจ๊ะ
งูตั้งหัวขึ้นมา
เหรอ
แต่มันมีโค้งแล้วก็ตั้งขึ้นมา
เหรอ งูนี่แม่งูร้ายเนาะค่ะเนาะกะธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ
มีบ่อสาลาตรงนั้น
จ้ะในบ่อเรานี่ค่ะข้างๆนี่แหละมีงูปลาเนาะค่ะเนาะก็หากินตามธรรมชาติเพิ่นนี่แหละค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศกล้วยปลูกใหม่ที่เราเคยให้เบิ่งไปแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ พอแต่น้ำรดน้ำอันนี้ก็ค่ะก็มาเบิ่งใหม่นี่จ้ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะกำลังงามแล้วค่ะนี่ค่ะ สวยจ้า นี่ค่ะ กล้วยใหม่ค่ะเนาะจ้ะเนาะ ค่ะประมาณ6-7 เดือนได้ค่ะ มานี่อันนั้นก็เก่าเพิ่นนะคะเนาะ ค่ะ ออกลูกออก ปีหลายค่ะปีนี้สมบูรณ์ค่ะ กล้วยเฮานี่เนาะจ้ะเนาะ นั่นก็คือต้นม่วงที่เฮาเคยไปและเบิดสวนนี่ค่ะก็มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะ ที่เพิ่นออกดอกให้เฮา นี่ค่ะ ต้นอื่นเพิ่นก็ยังบ่ทันมีวี่แววว่าเพิ่นสิออกช่อออกดอกเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศ สวนก็เป็นเส้น ลองกินเต็มผ้าไปเบิ่งกอกน้ำเบิ่งมันมีหน่วยบ่ มาเบิ่งบักผ้าไปเบิ่งบักกอกน้ำเบิ่งท่านผ้าเนี่ยท่านผู้ชมไปเบิ่งบักกอกน้ำเบิ่ง ว่า เพิ่นมีหน่วยคือยังเพราะว่าป่าเห็นเพิ่นดอกด้นเลยไปมา ไป
แม่บอกว่า
จ้าไปเลยจ้า
โอ้โหมะม่วงออกดอกแล้ว
ก็ใช่นะสิเดินล่ะเดินเดินจ้าเดินจ้าระวังตกหล่องเด้อ
อะไรเดินบนที่
เด้อตกท้องหล่องนะจ้า
ป้าตันรู้ไหม
ท้องหล่องฟังนี่ว่ามีน้ำนะจ้าเนาะ
หญ้านี้มันไปใส่ลงได้
เหรอ
แค่ไปจุ่มน้ำ
เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
อะไรมันเคยเล่นแล้ว
ไปเดินเดินจ้าเดิน เคยเล่นแล้วอ๋อหนูเล่นแล้วเอาจุ่มน้ำแล้วเป็นสายลุงเหรอ อ่ะไปเดินจ้ะเดินจ้ะ
ได้จะไปยังไงก่อนกล้วยของ
นี่ไงนี่ไงไปดูสินี่นี่นี่
ค่ะ ค่อยๆเกาะ
อ้อมอ้อมไป
มันเจอ
อ้อมอ้อมไปจ้ะอ้อมอ้อมจ้ะ
เลี้ยมาจากนี่นะ
ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โหกรอกน้ำ
จ้า
นี่ไงเต็มเลย
ไหนไหน
นี่
อู้ว้าว
ว้าว
โอ้ติดลูกเนาะค่ะเนาะมาแต่สิบติดเนาะจ้ะเนาะอู้นี่ค่ะกำลังติดเนาะค่ะเนาะ
โอเคละสวนเรา
จ้ะอันนี้บกองน้ำกำลังติดเยอะแยะเลยค่ะเนาะโอ้นี่ก็ติดนี่ลูกเล็กๆนะจ๊ะเนาะ
กำลังหน่วยใหญ่
นี่จ้ะนี่ก็ติดคือกันจ้ะน้อยๆ
กำลังหน่วยใหญ่เลย
ไหนไหนลูกใหญ่ๆอยู่ไสไปเบิ่งสิ
นี่อยู่นี่
เดี๋ยวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะจ้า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 เดี๋ยวเดินไปทางนี้อ้อมๆกัน
นี่อยู่นี่เลย นี่
อ้อมๆกันจ้าโอ้ว้าว
ว่าตาจะก่อต้นมาเว้ย
โอ้
รู้ไหม มา
ลูกสวยเนาะลูกสวยเนาะน้องกิ๊บเต็มอยู่ซื่อๆ จ้า จ้าแบบนี้ค่ะลองกิ๊บเต็มเพิ่นสิลุ่ม ค่ะสวยนะจ๊ะเนาะ
รู้ไหมไม้ตรงนี้ไม่เหมือนรู้ไหมไม้อะไร
แปลกมาก ไม้อะไรจ๊ะ
ไม้มะม่วงมันเหมือน
อ๋อน้องกิ๊บเต็มก็คิดว่าจะเป็นงูเลื่อยเนาะน้องกิ๊บเต็มเนาะ
ไม่คิดอย่างนั้น
คิดยังไงจ๊ะ
ผมก็คิดไปประกอบนั่นแหละ
จ้ะก็มีลมเนาะค่ะเนาะ
แต่หาไม้อะมันเหมือนมะม่วง
ลมเย็นๆ อ๋อเหมือนมะม่วงจ้ะ
ไม้มัน ไม้ตรง
นี่ค่ะ
พวกเยอะๆเนี่ย
ดอกม่วงเฮาเนาะค่ะเนาะโอ้
ดอกมะม่วง
ก็สิติดหลายอยู่ดอกเนาะน้องกิ๊บเต็มเนาะ นี่ค่ะ นู่นค่ะ เต็มเลย ต้นบ่ใหญ่หรอกค่ะแต่ว่าดอกหลายๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ให้ น้องกิ๊บเต็มเพิ่นไปเบิ่งโตโตก่อนเนาะค่ะเนาะ โตโตอยู่หลังสวนให้กินหญ้าเป็นจะได้แล้วคำแล้วเนาะค่ะเนาะสิพาเพิ่นเข้าคอก ค่ะให้น้องกิ๊บเต็มเพิ่นไปเบิ่งก่อน ว่ากินหญ้าเบิดหรือยังค่ะ ตัดหญ้าให้เพิ่นกินก็ไว้หลังสวนก่อนถามหมู่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ หมู่เพิ่นบ่ให้ขึ้นมา นี่ค่ะ บรรยากาศสวนกล้วยเฮาเนาะค่ะเนาะตอนแลงๆ ค่ะ แล้วก็ไปเบิ่งยายเพิ่นมัดปักฝรั่งนำ ฝรั่งเฮาปีนี้กะ ใส่ได้เนาะค่ะเนาะค่ะฝรั่งกิมจูของเฮาเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีๆเนาะค่ะเนาะแรงนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันลมเย็นสบายสบายจ้ะ คุณยายเพิ่นก็มัดฝรั่งอยู่ฝั่งนู้นเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฝรั่งกะ อยู่โซนนี้เขาก็มีหลายต้นอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะมี บุกซับๆไปเรื่อยๆค่ะนะภายในสวนเฮานี่ค่ะก็มีหลายอยู่เนาะค่ะเนาะฝรั่งเฮาจ้ะ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งของเฮาเนาะค่ะเนาะที่เป็นปลูกหน้าเขาเนาะค่ะเขาเพิ่นก็ออกเบิดแล้วค่ะเขาเพิ่นก็น้ำท่วมบ่ค่อย ดีปานใดเนาะค่ะเนาะน้องกิ๊บเต็มมาเบิ่งแต่ละยายปลูกมื้อนั้นออกแล้วนี่ค่ะมื้อนั้นยายเพิ่น ลงฟักทองไว้เนาะจ้ะเนาะ มาดูแล้วอะไรจ๊ะ โอ้บักแตงบักแตงเป็นลูกกันเหรอเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนจ้า นี่ค่ะยายเพิ่นลง บอกฟักทองไว้ออกแล้วน้องกินเต็มเอ้ย นี่ไงฟักทองยายออกแล้ว นี่ค่ะ ฟักทองยายออกกันเนาะค่ะเนาะ ยายเพิ่นปลูกไว้มื้อนั้นเนาะจ้ะ โอ้ ออกเร็วเนาะ
ถ้าใครไม่รู้ย้อนคลิปได้นะ ย้อนคลิปได้เลย
นี่ค่ะ จ้า
เราดูได้งัวก่อนเหรอ
ใช่แล้วที่วันนั้นแหละน้องกินเต็มปลูกกับยายออกหมดแล้ว
ไม่ใช่ตอนที่เราดูเขาอัดเฟืองอ่ะ
อ๋อวันนั้นเนาะหลายวันแล้วแหละ
มาดู
นี่ค่ะ
โอ้กินเต็มยังไม่ได้ดู
ทางหนึ่งกับบักแตงที่ยายปลูกไว้ก็เริ่มออกหน่วยแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะ
ออกหน่วย
ออกหน่วยแล
เดียว้เลย
ว จ้ะ นี่ค่ะอีกแปลงหนึ่งของเฮาอีกส่วนหนึ่งข้างหลังสวนเฮาเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ
หน่วยใหญ่หน่วยเดียว ตอนรู้ไหมมันใหญ่กี่หน่วย
จ้ะ
ใหญ่หนึ่งหน่วย
แล้ว น้องกิ๊บเต็มเอิญมาเบิ่งอ่ะเนี่ยว่า
คือ มันมีแบบแป้งของสองหน่วย
แตงออกหน่วยแล้ว ป่าก็เห็นตั้งแต่มันออกดอกพุ่นแล้วอู้ป่าจะล่มอู้ตาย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 
อู้ตาย
โอ้ นี่ค่ะหน่วยแตง
หนูอะไรของหน่วยพร้อม
ไหนจ๊ะ อ๋อเขากำลังออกหน่อยหน่อยๆเดี๋ยวเขาก็ใหญ่จ้ะ
ใช่
เดี๋ยวก็ใหญ่น้องเต็มเท้าเบิ่งเดินใหญ่เร็วเลย
อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่อยู่นะ
จ้ะจ้ะนี่ไงนี่ก็ใหญ่ โตแล้วค่ะ
ยาสักด้วย
นี่ค่ะบักแตงกะ บ่มีสารพิษของเฮากับแป้งเสียค่ะหน่วยเพิ่น จะ
ไปดูถั่ว
บ่ได้งามมากหรอกค่ะแต่ว่า
ฝักยาว ไปดูถั่วฝักยาวไหม
เฮาบ่ได้ใส่สารเคมีหยังเนาะค่ะเนาะ
มันเป็นถั่วฝักยาวตัวใหญ่เบิดแล้วอ่ะ
เหรอเอาไปดูถั่วฝักยาวด้วยว่ามีลูกไหมออกลูกไหม
รถสายยาวนะ สายยาวของเราเอง
สายยางก็เมื่อวานก็ป่าก็ลดแล้ว นี่ต้นมะกอกน้ำต้นนี้งามเนาะน้องกินเต็มเนาะ
งามแต่ยังไม่ออกหน่วย
ยังไม่ออก หน่วยเนาะยังไม่ออกดอกออกหน่วยค่ะ
นี่ไงผมว่าแล้วว่าต้องออก
นี่ค่ะ สมบูรณ์เนาะค่ะต้นเพิ่นงามงามเลยค่ะต้นมะกอกน้ำต้นนี้เนาะจ๊ะเนาะ ค่ะ
ไป
นี่ค่ะ จ้า โอ้ถั่วฝักยาวใหญ่ดกเลยเนาะ
ดกป้าข้างบนดกอีก
ดกมากดกมากค่ะ เดี๋ยวอีก2 มื้อ
อ้าว
คือมื้ออื่นมาเก็บ
ชะอม
ชะอมก็มียอดให้เราเก็บอยู่
ชะอมทำไมมันเยอะจัง
เดี๋ยวค่อยเก็บกันไป
นี่ผักขะ
ผักชะอมหรือว่าผักขะน้ำกินเต็มวา นี่ค่ะ
อันนี้มะกรูดหรือมะนาวฮะ
อันนั้นมะนาวจ้า ถั่วฟักยาวเนาะจ้ะเนาะค่ะ ก็พอได้กินปลูกบัวลายเนาะค่ะก็พอได้กินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
นี่คือหน่อไม้
นี่ค่ะ
แล้วดู
ไหนจ้า
รูด
หน่อใหม่หน่อใหม่ยายลืมดิเนี่ย
นี่
ปะเฮาสิออกไปเบิ่งต้นอะหยังเนาะดอกอันนั้นเพิ่น ใหญ่คือหยังดอก ดอกอิหยังเนาะเดี๋ยวนึกก่อนมะไฟมะไฟ น้องกิเต็มไปเบิ่งบักไฟกันดีกว่าปะ
โอ้ยเห็ดเบื่อยังไม่ออกอีก
นะ จ้ะ นี่ค่ะเฮาสิไปเบิ่งบักไฟกันนะคะเนาะว่าดอกเพิ่นออกใหญ่คือหยังเฮาเบิ่งไว้หลายมื้อแล้วค่ะว่าดอกเพิ่นกำลังสิจอเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มาเลาะเบิ่งต้นบักไฟเฮาเนาะค่ะเนาะว่า ดอกเพิ่นออก หลายมือลำเห็นเพิ่นจอดอกละเพิ่นใหญ่คือหยังเนาะจ้ะเนาะว้าว ใหญ่ละน้องกินเต็มแต่ปีนี้ก็บ่ดกคือปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะดอกเพิ่นบ่ค่อยดกปานใดเนาะจ้ะ
อุ้ยดูยังไงใหญ่
นี่ไง ดอกเพิ่นก็ดก บ่สูปีที่แล้วเนาะจ้ะปีที่แล้วนี่ออกดกแห้ง
ตา ตา
จ้ะ
ระบุออกมาแล้ว
ไหน อ๋อละมุดนั่นละมุดอะไรออกแล้วแต่ป่าไปเบิ่งแล้ว เฮาไปหายายก่อนบ่ เดี๋ยวมื้อหลังเขาจะเอาเบิ่งละมุดกันเพราะว่าเขาต้องปั้นน้องโตโตเขาคอก่อน
โอ้โหมะไฟทำไมตก
อ๋อ ปีที่แล้วดกกว่านี้น้องกินเต็มปีนี้บ่ค่อยดกเลย ดอกเพิ่นน่ะเห็นบ่
เห็น
ดอกบ่ค่อยดก
ผู้ว่าเต็มต้นเลย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวผู้ว่าหรือผู้ก่อนนะ
อ้าวบ่ดกก็ขอให้ติดด้วยแล้วกันเนาะพอได้กินอ่ะไปหายายก่อนดีกว่าไปเฮาสิไปเอางัวเขาคอกแล้วพุ่นน้องงัวเพิ่น นู่นนะคะน้องงัวเพิ่นกำลังสิไปเขาคอกแล้วค่ะเนาะนะคะ
มีดุงวันเราไหม
มาแล้วไปเราไปเอาโตโต้เข้าคอกด้วยไปไปเอาโตโต้ไป ไปคุณน้องงัวเฮาเนาะค่ะเนาะกำลังสิทยอยเข้าคอกแล้วจ้ะเนาะ
จบคลิปเลยไหม
ไป
นู่นขาว
ค่ะแล้วมาดูยายดีกว่า เอายายนี่ค่ะ ฝรั่งยายเนาะจ้ะเนาะ
มันเห็นฝรั่งแล้ว
จ้ะ ค่ำแล้วจ้าค่ำแล้ว
ก็ตอนฝรั่งหนูนี้สวยมาก
เฮาสิเข้าบ้านแล้วจ้ะ อันน้องกินเต็มไปหายายเฮาสิจบคลิป
ฝรั่งหนูนี้สวยมาก
ไหนจ้ะไหนจ้ะ อ้าวยายยังไม่ได้มัดนี่จ้ะยังไม่ทันได้มัดเนาะค่ะเนาะ
กับหนูนี้
ปะเอามาจบคลิปกันน้องกินเต็มปะป่าสิไปเอาน้องวัวเขาคอก มันค่ำแล้วสิเข้าบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะน้องกินเต็มก่อนจบคลิปฝากยังเนาะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพุทธเกษตรHomdin Channelเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปไปต่อไป
จ้ะสวัสดีจ้า ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ไป กลับบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ